ยังมีความหวังอ่ะคือเวลาเราฟังข่าวแย่ๆหรือว่าเจอเรื่องแย่ๆมาเนี่ยพอเราเห็นงานศิลปะที่มันกระทบกระเทือนจิตใจเราแรงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยงานสิ่งนี้มันเกิดจากน้ำมือคนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกได้ขนาดนี้เลยเหรอเพราะฉะนั้นผมส่วนตัวผมผมก็จะค่อนข้างเคารพ
อืม
คนที่ทำอาชีพนี้หรือเป็นศิลปินมากนะเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะไป
ครับ ครับ
ต่อเขาหรืออะไรแบบรุนๆแรงๆเนี่ยผมก็โดยส่วนตัวผมไม่ทำอยู่แล้ว
ไม่ค่อยอ่า
ถ้าผมซื้อไม่ไหวผมก็ซื้อไม่ไหว
แต่มันก็มีนะคนที่ต่อแหลกลานเนี่ยก็เราก็เคยเคยรู้มาครับ
ก็แล้วแต่ฮะแต่ว่าหมายถึงผมก็อธิบายว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยต่อฮะ
คุณต๊อกมีศิลปินสักคนไหมที่ชื่นชอบเป็นพิเศษเลยแล้วก็ติดตามเขาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะแบบพิเศษสุดๆอ่ะมีไหม
ก็คงเป็นคุณจางนะฮะผมเออใช่ใช่เพราะว่า
จางแท้ตั้ง เหรอ
ใช่นะเพราะว่า
โว้โว้โว้
เออ น่าจะเป็นงานชิ้นที่สองอ่ะ
ครับ
เออชิ้นที่สองที่ผมเก็บก็เป็นครับ
วันนี้ลูกลูกคุณจางก็มานะครับ
ครับครับ
โอ้โหเขาต้องดีใจแน่เลยที่คุณต๊อกชื่นชมพ่อเขา
อ๋อรู้อยู่แล้ว
เขารู้อยู่แล้วใช่ไหม
รู้จักกัน อ่าครับก็ก็เป็นงานของของคุณจางที่ก็แล้วทุกวันนี้ผมก็ยัง ยังพยายามติดตามอยู่ก็ตั้งแต่ชิ้นที่สอง
ตะกี้ผมบอกพี่ทิศนะผมบอกว่าไอ้งานตั้งแต่ชิ้นเนี้ยชอบโคตรๆเลยอ่ะผมไปบ้านคุณต๊อกนี่ผมชี้ก่อนเลยบอกเอาผมเอาเลยชิ้นนี้ชอบมากเลยนะ
นะฮะ ครับ ครับ อ๋อ อ่าใช่ใช่
มีใครบ้างที่อยากซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อ
โอ้ นึกตอนนี้
อยากซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ
นึกไม่ออก คือจริงๆมันมันมีของ หลายชิ้นนะอันนี้ผมอาจจะตอบไม่ได้ชัดเจนมากแต่ผมว่าพอเก็บไปถึงจุดหนึ่งคือสมัยก่อนนะผมอาจจะอยากได้งานหลายๆชิ้นของนักสะสมหลายๆท่าน
ครับ
ที่แบบโหยทำไงจะได้มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แต่ตอนเนี้ย ไอ้ความรู้สึกนั้นมันมันเริ่มเปลี่ยนแล้วคือเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออบางทีมีชิ้นที่เราไม่มีทางได้มาเนี่ยแต่อยู่กับคนอื่นเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันตรงที่เราก็ได้ไปดูมันมีการแลกเปลี่ยนกันนะเราก็ไปดูของเขาเขาก็มาดูของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ก็มันก็เลยนึกไม่ค่อยออกว่าว่ามีอะไรที่เราอยากได้แล้วยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ครับอาจจะไม่ค่อยตอบเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ผมอยากจะย้อนนิดนึงนะ
ครับ
คำถามคุณแก่นจริงๆอะผมลืมนึกไม่ออกไอ้คำถามเมื่อกี้ว่าผมไม่ซื้องานประเภทไหน
เออ
เออ จริงๆผมเคยบอกเพื่อนนักสะสมรุ่นน้อง บ่อยๆนะว่า ผมจะไม่ซื้องานที่ถ้าผมเห็นงานคนนี้แต่ผมนึกถึงหน้าศิลปินคนอื่น
อ๋อมันทำให้นึกถึงอีกคนนึง
เออผมผมจะไม่ซื้อเด็ดขาด ใช่ ใช่ฮะแล้วผมก็จะแนะนำ ศิลปินเออแนะนำนักสะสมรุ่นน้องด้วยว่าเออถ้าอย่างนี้เป็นผมผมไม่ซื้อถ้าถ้าผมเห็น
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นผมก็ไปซื้องานคนที่ผมนึกถึงผมไม่ได้ซื้องานคนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เราซื้อต้นขั้วที่เรารู้สึก
อ่า ฮะ ใช่ฮะใช่ต่อให้ฝีมือของของคนที่มาทีหลังจะดีกว่านะ
ว่าเหมือนเหมือนมากกว่า
ผมก็ไม่เอา
ครับ
ครับ
คำถามต่อไปเนี้ยผมถามทั้งทั้งสองท่านเลยนะครับผมถือว่าคุณต๊อบกับคุณกิ๊กเนี่ยเป็นนักสะสมที่สุดยอดมากในประเทศนี้ แต่คำถามของผมก็คือ
ขอบคุณเดียว
ในสายตาของคุณต๊อบ ใครขอขอหนึ่งคนเท่านั้นนะใครคือนักสะสมที่สุดยอดในสายตาคุณต๊อบ เอ่ยชื่อมาเลย
เอาเป็น อ่ะงั้นเอาไม่ยากครับผมผมชอบผมผมเอ่อจริงๆก็ยากเหมือนกันก็เป็นคุณเทพ
คุณนะนะ
เทพจุนรุน คุณเทพจุนรุน
โอ้รุ่นนั้นเลยเหรอ
ใช่ฮะใช่เพราะว่า
โอ้โหสุดยอด
เพราะว่าในความเป็นคุณเทพเนี่ยนอกจากชื่อท่านจะเทพแล้วเนี่ยนะคือ
<laughs>
ใช่ฮะคือคือ ผมชอบคุณเทพเพราะว่าคุณเทพเนี่ยเป็นเป็นนักสะสมที่เป็นบุคคลธรรมดา
ครับ
คือไม่ได้ว่ามีตังอะไรมากแล้วก็เข้าไปคลุกคลีกับงานศิลปะเนี่ยด้วยด้วย passion ด้วยใจรักจริงๆ
อืมอืม
แล้วมีความเข้าใจงานศิลปะคือดูจากคอลเลกชันแล้วรู้เลยว่าเข้าใจงานศิลปะสูงมากมีความรู้สึกเหมือน
ไอ้ที่การกลับบ้านครั้งที่แล้วนะโอ้โหสุดยอดครับเขามีงานดีมาก
ใช่ ฮะใช่ฮะใช่แล้ว ใช่ฮะแล้วคอลเลกชันคุณเทพเนี่ยไม่ได้ว่ามีมีจำนวนเยอะแต่แต่ละชิ้นเนี่ย
สำคัญ
โดน
สำคัญสำคัญสำคัญ
นั่นทุกชิ้นเลยฮะครับก็คงเป็นคุณเทพ
โอ้รูปอาจารย์ประหยัดเขียนงานศพแม่นะใครมีบ้างอะในประเทศนี้ไม่มี
ใช่
คุณกิ๊กห้ามตอบว่าคุณเทพครับใครคือนักสะสมที่สุดยอดในสายตาคุณกิ๊ก
จะตอบเหมือนกัน
ขอขอหนึ่งคน
เพราะว่าเพิ่งไปเห็นงาน เพิ่งกระทรวงวัฒนธรรมเพิ่งให้เข้าไปตีราคามา งานของกลับชุดกลับบ้านเนี่ย
ครับครับ
เห็นแล้วแบบว่าทุกรูปแทบจะล้มทั้งยืนงานดีทุกชิ้นเลยอ่ะ
เอาคนอื่น
ขอขอคิดเหมือนกันได้ไหมเพราะว่า
คนอื่นไม่ได้แล้วสักคนหนึ่งนะมันมีตั้งเยอะแยะคุณกิ๊ก เอ่ยชื่อให้เขาดีใจหน่อยที่เขาถ่ายทอดสดด้วยนะ
อ่ะงั้นกิ๊กขอเป็นคุณต๊อบแล้วกัน
ฮะ
เพราะว่า
เอามาชมกันเองอีก
งาน ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ากิ๊กรู้จักกับคุณพ่อคุณต๊อบ
ครับ
รู้จักคุณเกิดเกียรติมาตั้งแต่เห็นเก็บงานละ
ครับ
ก็เลยรู้ว่างานนี้มันดีมากแล้วมันถ่ายทอดมาเป็นงานยุคที่ คุณเกิดเกียรติเริ่มก่อนกิ๊กอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นได้งานแบบหัวหัวทั้งนั้นเลยอ่ะอ่าเรายัง
ผมไปบ้านคุณต๊อบเนี่ยผมแทบอยากตีลังกาเลยครับโอ้ยมันบ้าโอ้โหผม
ไม่ใช่ กิ๊ก คุณต๊อบไม่ได้ชวนไปที่บ้านแต่ว่า
ผมใช้คำว่าโอ้โหนะเวลาเจอ
อืม
งานของคุณต๊อบโอ้โห มีงานแบบนี้เหรอ
ใช่เพราะคุณพ่อเก็บไว้ตั้งแต่ เริ่มก่อนพี่เพราะฉะนั้นน่ะเห็นแล้วว่าตอนนั้นเนี่ย ไปเดินอยู่เวิลด์เทรดก็ไปแจ็คก็เจอกันอยู่ ก็เห็นว่าได้เก็บงานหัวหัวไว้ก่อนเลย
อืมอืมอืม
แล้วกิ๊กก็ เข้ามาหลังๆหน่อยอะค่ะ
ครับครับ
ซึ่งซึ่งงานพวกนั้นมัน มันมันไม่มีถึงวันนี้แล้วอะก็
ผมไป
ฉะนั้นงานเนี้ย อ่าเป็นของคุณพ่อครึ่งแบบว่าชื่นชมคุณพ่อครึ่งคุณต๊อบครึ่งแล้วกันว่าเอ่อคุณพ่อก็เลือกของเก่งมากแล้วก็
ครับครับ
มาทางคุณต๊อบคุณต๊อบก็มาซื้อต่อด้วย
นี่คือ เขาเรียกว่าไง สืบทอดนะเหมือนเป็นมรดกนะที่คุณต๊อบจะต้องเดินตามคุณพ่อนะ
สืบทอดด้วย
การไปบ้านคุณต๊อบมันทำให้ผมคิดเหมือนกันว่าทำไมพ่อผมไม่เก็บอะไรเลย ถ้าพ่อกูเก็บอะไรสักอย่างกูจะได้เดินตามได้นะพ่อผมไม่เก็บอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย มาอย่างโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงนักสะสมซื้องานตามกันไหมมีคนนี้มีฉันต้องมี
เออกิ๊กไม่นะคะ
ไม่คนทั่วไปดิทั่วไปดิในวงการ
อ๋อทั่วไปคิดว่าใช่เด็กวัยรุ่นเด็กเด็กช่วงนี้เช่นอ่ามีงานคนนี้
มี
เห็นตอนนี้คนนี้มีอเล็กเฟสทุกคนต้องมี
ต้องมีใช่ไหมอ่ามันจะตามกัน
อ่าแล้วก็มีใครอีกคนนะที่เชียงใหม่ที่ อ่าที่วาด หวานหวานอ่ะอ่า ลืมชื่อไปละเห็นคนหนึ่งมีก็มีกันใหญ่เลยรุ่นรุ่นเด็กสี่สิบกว่าเนี่ยนะคะ
ตามตามกัน
ตามตามกันมีแต่แต่รุ่นนี้คงไม่ตามอ่ะรุ่นนี้คง
คุณต๊อบในสมาคมเนี่ยตามกันไหมซื้องานตามกันไหม เฮ้ยซื้ออาจารย์ทวีกันเถอะแล้วก็แห่ไปบ้านอาจารย์ทวีมีไหม
คือผมว่ามันก็ คือ คือเคยมีคน ตั้งประเด็นเซนซิทีฟนะถามว่าเรื่องแบบเหมือนกับไอ้ตั้งคำถามถึงการตั้งสมาคมอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
ว่า
อ้าวก็เขาบอกเฮ้ยตั้งขึ้นมาทำไมอะไรเงี้ยจะแบบ
อ๋อตั้งทำไมด้วย
จะมาชี้นำตลาดเหรอหรือจะมานั่งแบบอะไรอย่างนั้นนะนะเออว่ามีอิทธิพลอะไรเงี้ย
อ๋อ โอ้โหมองในมุมนั้นเลยนะ อืม
คือผมว่า เอาตรงๆนะคือ คนเราแต่ละคนเนี่ยมันมีการถ่ายโอนอิทธิพลซึ่งกันและกันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นธรรมชาติใช่ฮะใช่แต่ว่า
ห้ามไม่ได้ด้วยห้ามไม่ได้ครับห้ามไม่ได้
ทุกครั้งที่ที่ที่นั่นเนี่ยผมก็จะบอกทุกคนว่า คล้ายๆที่คุณแกะบอกอะว่างานศิลปะเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่มัน เป็นเรื่องส่วนตัว
ครับครับ
ระหว่างเรากับงานชิ้นนั้นด้วยนะ
ผมนี่ชัดเจนเรื่องนี้มากครับ
เออแค่นั้นเองอ่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น คุณน่ะไปดูให้เยอะพอแล้วคุณหาตัวเองให้เจอ
คือ คืออย่างนี้คุณต๊อบอย่างผมเนี่ยผมไม่ตามคุณเลยนะ
อืมฮะ
เพราะผมเรียนมาผมเรียนศิลปะมาผมดูงานเป็นแล้วผมอยู่ในวงการมานานผมรู้ด้วยว่าไอ้นี่มันดีไม่ดีผมอ่านออกหมด
ครับ
เพราะนั้นในศักยภาพของผมเนี่ยผมไม่เคยตามใคร
ฮะ
แต่ปัญหาคือผมก็ไม่มีเงินซื้อด้วยนะแต่ผมรู้ว่าอะไรคือของดี แต่ผมอยากรู้ไงว่าแล้วคนในวงการเนี่ยมันตามกันไหมวะ
ก็ อ่า ก็
เพราะว่ามันไม่มีคนเก่งทุกคนอยู่แล้วมันจะต้องมีคนที่อ่อนและต้องเชื่อคนที่แข็งกว่านึกออกไหม
ก็ คือ มันมันก็คงจะหลีกเลี่ยงได้ยากนะไอการซื้อตาม
มันต้องมีบ้างนะ
คือเขาเรียกถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก peer pressure ก็คือเฮ้ยถ้าเพื่อนเรามีแล้วเราเราอยู่ในกลุ่มเขาเราก็อดไม่ได้ต้องมีไปด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่แค่งานศิลปะนะทุกอย่างนะมันก็จะมีคนบางคนที่เขาอย่างเงี้ยเขาเล่นทุกอย่างเพื่อนมีเขาก็ต้องมี
ครับ
แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาต้องหาความเป็นตัวเองของเขาให้เจอ ว่าจริงๆแล้วเขาชอบอะไรไอ้ของที่เข้าไปเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนถึง รสนิยมเขาหรือสะท้อนถึงรสนิยมของคนหมู่มากในช่วงเวลาหนึ่งหนึ่ง
ครับ
นึกออกว่าฮะคือแล้วสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เอ่อ ตัวตนเขาอะเดี๋ยวนี้มันจะบอกจากงานศิลปะที่คุณเก็บว่าว่าคุณเป็นคนยังไง
อืมอืม
อ่าถ้าถ้าคุณไปแล้วคุณแล้วงานคุณก็เป็นงานที่ เป็นสมัยนิยมก็แปลว่าคุณเป็นคนที่ติดอยู่กับความเป็นสมัยนิยมแต่ทุกอย่างมันไม่มีถูกมีผิดนะนะเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่าพอสมัยนิยมเปลี่ยนคุณก็เปลี่ยนงานบนผนังบ้านคุณแต่คนบางคนพอเขาชอบอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยเขาชอบตลอดชีวิต
ครับ
คุณไปคุณเขาก็ยังชอบอยู่ชอบอยู่ อย่างเงี้ยมันก็มันก็แล้วแต่คนนะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ทั้งตามทั้งไม่ตามทั้งตามช่วงแรกทั้งไม่ตามช่วงหลังก็มีฮะ
อืม ครับ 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 ผมรู้จักนักสะสมคนหนึ่งนะเขาบอกผมเลยนะว่าเวลาเขาซื้องานเนี่ย เขาจะมีงบประมาณ คือเขาจะไม่ซื้องานที่ราคาแพงกว่าสามแสนบาท ทุกชิ้นที่มีอยู่ในครอบครองของเขาจะต้องราคาไม่เกินสามแสนบาทคุณต๊อบมีประเด็นแบบนี้ไหม ต้องเท่านั้นถึงจะซื้อแพงกว่านี้กูไม่ไหว หรือคุณต๊อบรวยมากจนขนาดที่ไม่เคยคิดอะไรแบบนี้เลย
เออ ไม่ไม่ฮะ ไม่ไม่ฮะคือผมว่า เพดานมันมีทุกคนนะ
มีไหม
ต่อให้เป็นนักสะสมระดับท็อปของโลกนะ
ครับ
เขาซื้องานได้เป็นพันล้านเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องมีเพดาน
เขาต้องรู้ว่าประมาณนี้แหละที่ฉันจะ
มันมีฮะแล้วผมแล้วผมใช่ฮะแล้วผมว่าเพดานเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของการเก็บงานด้วย
ฉันจะไปถึง เหรอ
ใช่ใช่มันท้าทายไง ถ้าสมมุติคุณเป็นนักสะสมที่ ซื้ออะไรก็ได้เนี่ย ความสนุกมันอยู่ตรงไหนอ่ะใช่ไหม
อ่า
เออคุณเลือกอะไรชิ้นไหนก็ได้เนี่ย
ครับ
ความท้าทายมันไม่มีแต่ความท้าทายของนักสะสมคือ มีงานสองชิ้นแล้วคุณเลือกได้ชิ้นเดียวเพราะคุณตังค์ไม่พอเออคุณจะเลือกชิ้นไหน
ถูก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 
ใช่ไหมแล้ว โดนบีบด้วยเวลาด้วย ว่าอ้าวเขาให้เวลาคุณเลือกไม่ใช่คุณเลือกได้นานนะ
เดี๋ยวมันจะเป็นคนอื่นเป็นของคนอื่นทันที
แล้วคุณจะ ใช่ใช่แล้วคุณเลือกได้แค่ชิ้นเดียวหรือว่าสามสี่ชิ้นแล้วคุณเลือกได้แค่ชิ้นเดียวเออ
อืม อย่างเพดานคุณต๊อบนี่มันมีมากแค่ไหนครับ
มันมีมากแค่ภรรยา <laughs> คือ
ภรรยาอนุญาตเหรอ
เอออะไรอะตอนแรกจะพูดเล่นนะแต่จริงๆแล้วผมว่า มัน มันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะคือโอเคถ้าถ้าเราอายุมากขึ้น เอ่อโอกาสหรือหรือว่าไอ้อ่าสมมุติว่าตังค์พูดง่ายๆตังค์เรามีมากขึ้นไอ้เพดานมันก็ขยับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหมแต่แน่นอนมันก็ย่อมมีงานที่เราไม่สามารถที่จะเอามาเป็นเจ้าของได้อยู่แล้วอ่ะตรงนั้นมันก็เป็นเพดานธรรมชาติของมันอยู่
ครับ ครับครับครับ อืม ครับ
นะก็ก็ก็ผมว่ามีแหละมันมีมีนะแต่
คุณ คุณกิ๊กมีเพดานไหม แค่เนี้ยมากกว่านี้ฉันก็ไม่ซื้อ เพราะฉันไม่มีเงินแล้ว
มีมีทุกมีทุกคนนะคะ
มีเหรอ
มี
เยอะไหมเพดานสูงไหมของคุณกิ๊ก
ถ้ากิ๊กชอบชิ้นนี้สมมติว่าห้าแสนที่กิ๊กบอกว่าจะต้องสามแสนไม่เกินกิ๊กยอมไม่ซื้อทั้งปีสองปีเลยแล้วมาซื้อรูปที่เราชอบ
อ๋ออั้นได้
มันไม่จำเป็นต้อง
อั้นได้
อั้นอั้นต้องอั้นคือถ้า
อ๋อ
ถ้ามีของที่ไม่ชอบแล้วสามแสนเนี้ยก็ไม่ซื้อคือ
มันอยู่ที่ชอบก่อน
ต้อง มันอยู่ที่ชอบมันต้องชอบ
มันจะราคาเท่าไหร่ก็ตามเราต้องชอบก่อน
ใช่มันต้อง ค่ะ
ผมมีคำถามอันหนึ่งต้องถามคุณกิ๊กคนนี้ให้ได้ แล้วเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ผมไม่ถามไม่ได้ ตอนประมูลงานชาดกของอาจารย์สวรรค์เนี่ย หัวใจเป็นยังไงคุณกิ๊กตอนนั้นคุณกิ๊กรู้สึกอาการเป็นยังไงครับ
อาการชาอาการชา
คุณกิ๊กอยู่บนเวทีด้วยใช่ไหม
ไม่กิ๊กอยู่ข้างล่าง
เอาไม่ได้เป็นคนเคาะเหรอ
ไม่ใช่เคาะคริสฝรั่งมาเคาะคุณต๊อบอยู่ในห้องด้วยป่ะอยู่
อ๋อ คุณกิ๊กไม่ได้คนเคาะ
กิ๊กไม่ได้เป็นคนเคาะ
คุณกิ๊กยกเองเหรอ
คนคนเคาะยกไม่ได้นะคะตามตามกฎ
ไม่ให้คนอื่นยกสิ
อ๋อไม่คนอื่น
แต่ไม่แต่วันนั้นคุณกิ๊กยกเองเหรอ
กิ๊กนั่งอยู่ข้างล่างเพราะว่ากิ๊กไม่รู้ว่าใครจะตัดสินใจให้เราได้กิ๊กอยากได้มาก
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
คิดว่า
คิดว่ามันจะจบเท่าไหร่ด้วย
ไม่ได้คิดว่าจะมากเท่านี้แล้วเราก็เตรียมเตรียมตังค์ไปไม่พอด้วย
ครับ
แล้วกิ๊กก็สู้มาถึงอันนึงแล้วกิ๊กบอกโอ้กิ๊กไม่ไม่ไหวแต่อยากได้พี่หมอบอกว่าเดี๋ยวเอาตังค์เอามาช่วย
มีมีคู่ต่อสู้สำคัญไหมวันนั้น
อ่ะ <laughs> หมอประเสริฐ
อ๋อหมอประเสริฐเหรอ
กิ๊กแบบว่าถ้าขึ้นอีก
โอ้โหเล่นกับตัวใหญ่ด้วย
ถ้าขึ้นอีกกิ๊กก็คงไม่ไหวแล้วนะหมอประเสริฐไปที่ยี่สิบห้า
ชิบหายแล้วมึง อ๋อหมอประเสริฐที่
หยุดที่ยี่สิบห้า
ที่ยี่ห้า
จริงๆกิ๊กไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแพงเท่านี้แล้วเพราะมันเริ่มไม่ไม่ได้แพงอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เตรียมเลยอ่ะแล้วกิ๊กก็เลยบอกพี่พี่หมอก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวเอาตังค์มาให้ก็เอามารวมแล้วก็ยังไม่พออีกคือไม่ไม่ได้นึกว่าจะขึ้นอย่างนี้กิ๊กบอกเอางั้นก็ขายคอนโดนี่เรื่องจริงนะคะ
เอางั้นเลยเหรอ
กิ๊กบอกว่าขายคอนโดอันหนึ่งที่เขาใหญ่อันเนี้ยไม่อยู่ขายคอนโดเลยแล้วกันแลกเอารูปเพราะว่าคอนโดคอนโดกิ๊กซื้ออีกทีได้อ่า
โอ้โห นี่นะครับคือคืออย่างนี้ไอการประมูลคุณกิ๊ก
กิ๊กคิดว่า <laughs> กิ๊กขายคอนโด
การประมูลคือการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีแล้วใจมันจะเต้นแรงมากเพราะว่าอีกนาทีเดียวไม่คนอื่นตัดหน้าเลยอ่ะนึกออกไหม
คือคนคนมาขอซื้อก็ไม่ไม่ขายไม่ขายกิ๊กบอกโอเคกิ๊กตัดสินใจกิ๊กขายคอนโดกิ๊กสู้จะได้มีเงินสักสามสิบล้านในมือ เอ่อก็ขายคอนโดเพราะคิดว่าคอนโดเนี่ยเดี๋ยวมีตังค์เก็บเก็บเดี๋ยวไปซื้อใหม่ได้แต่รูปเนี้ยรูปอันเนี้ยกิ๊กคิดว่าเป็นถวัลย์ที่
แต่รูปนี้มันสำคัญ
ดีที่สุดเลยในสายตาคือชอบมากแบบช็อก
ครับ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 
ชาถ้ามันผ่านไปแล้วมันจะไม่กลับมาเป็นของเราอีกเลยอ่ะ
คือต้อง
ขายทุกอย่างเลยค่ะเพื่อจะ
ต้องบอกต้องบอกงี้นะครับว่า ชุดชาดกของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยมันเขียนหลังจากที่แกเรียนจบอัมสเตอร์ดัมแล้ว แล้วแกยังหนุ่ม แกบ้าพลังแกอยากสำแดงอิทธิฤทธิ์ในตัวแกให้โลกประจักษ์เลยนะเพราะแกถือว่าแกเป็นตัวแน่ เพราะนั้นในชุดชาดกทั้งที่เป็น drawing ด้วยนะ drawing ล้ำเลิศในประเทศไทยมีน้อยมากนะที่ที่เป็นชุดชาดกเก็บนะอันนี้มันมันอยู่ที่คุณกิ๊กเนี่ยผมถือว่า สำคัญมากนะใช่ใช่ใช่ทีนี้ทีนี้สำคัญไงทีนี้สำคัญ คือ อาจารย์ถวัลย์เนี่ยเขียนเขียนชุดนี้ที่ต่างประเทศเพราะนั้นมันมีชาวต่างชาติซื้อไปเกือบหมดนะครับ ขนาดหนังสือรวมเล่มชาดกอ่ะเมื่อก่อนขายสี่หมื่นคนก็บ่นหนังสือบ้าอะไรแพงชิบหายเลยตอนนี้มันแสนกว่าบาท ที่มึงซื้อสี่หมื่นกระจอกเลยนะเพราะตอนนี้มันแสนกว่าบาท ผมเนี่ยไม่มีเล่มนี้แต่ผมเอาไปซีร็อกเลเซอร์อย่างดีทั้งเล่มเลย เป็นเล่มของอาจารย์ถวัลย์ด้วยนะเป็นเล เลซีร็อกเลเซอร์เลยเนียบเหมือนของจริงมาก เสียดาย ไหวตัวไม่ทันไม่งั้นผมให้อาจารย์ถวัลย์เซ็นมันจะเพิ่มมูลค่ามหาศาลเลยนะวะ แต่ไม่เป็นไรผมก็มีลายเซ็นอาจารย์ถวัลย์หลายชิ้น เป็นหมื่นเหรอเอ้าผมมีสองเล่มผมมีทั้งปกแข็งปกอ่อนใครอยากได้ติดต่อโดยตรงครับผมผมผมเป็นคนจัดนะไตสวนผมเป็นคนจัดเป็นหมื่น แกเขียนเลยว่าให้ช่างแกะรุ่นน้องจากโรงเรียนเร็วๆเขียนให้ผมนะ จากรุ่นพี่เร็วๆถวัลย์ดัชนีเป็นแบบนี้เลยอ่ะผมสุดยอด ผมไม่ตายตาหลับครับผมมีของดีเยอะ ผมมีของดีอย่างที่ทุกคนไม่มีกันเยอะมากนะครับ แล้วตอนแก่ๆเนี่ยผมจะรวยมากนะ จะขายกินหมดเลย มีอยู่เนี่ยขายแดกหมดเลยรวยชิบหาย ไอ้พี่มึงอย่าเอางานมาให้นะเดี๋ยวตอนแก่กูก็ขายงานมึงเหมือนกัน
เราเราเรามีข้อตกลงกันอยู่
ว่า ต้องแต่งงาน มึงมาหาเมียให้กูด้วยสิบ้ากูหามาหลายปีแล้ว
พี่ใช้เองไม่ต้องขายเอง งานศิลปะพี่ใช้
ถามคุณกิ๊กหรือคุณต๊อกเวลาเรามีงานแล้วเนี่ยเรามีวิธีการเก็บรักษาอย่างไรครับ
เอ่อ สมัยก่อนเอาไว้ที่บ้านแล้วมันเป็นที่ดึง
เป็น
เป็นชัก ชัก
ลิ้นชัก
เป็นเป็นลิ้นชักดึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อ่าจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำพิพิธภัณฑ์เลยนะแต่เพื่อนๆบอกว่าหวงจังเลยมันไม่ได้หวงแต่มาเอาออกมายากอ่ะก็เลยอ่ะ
ครับ
ก็พอทำแล้วก็เลยทำเลยจะได้แบบว่าแชร์ให้น้องๆนักศึกษาอะไรมาดูด้วยซึ่งตอนนี้นักศึกษาตามมหาวิทยาลัยอะไรมากับอาจารย์อะไรก็ฟรี พี่ซีซ่าก็พามาแล้วนักศึกษาก็มาแจ้งก่อนแล้วก็ให้ให้ดูถือว่าแบ่งกันดูค่ะก็คง
ครับครับ ผมเคยพาเด็กเพาะช่างไปดูด้วยนะ
ค่ะ
โอ้โหผมนำชมชุดใหญ่เลยนำชมอย่างกับเป็นของผมเองอ่ะ เด็กเพาะช่างมันยืนตาค้างเลยมันไม่มันไม่นึกว่างานมันจะมีมันจะมีคุณค่าขนาดนี้พอมีนำชมคุณกิ๊กมันจะเพิ่มอรรถรสอย่างยิ่งเลย
เพราะ
และงานนี้มันทำให้คุณกิ๊กมีไอเดียอยากจะจัดทำอีกห้องหนึ่งที่เป็นไทม์ไลน์ถูกไหม
ใช่ เดี๋ยวกำลังจะรอพี่แก่ไปทำไทม์ไลน์เพราะของกิ๊กอาจจะดู
สนับสนุนอย่างยิ่งเลย
อาจจะดูยากนิดนึง
ถ้าคุณกิ๊กจัดนิทรรศการแล้วมันเป็นไทม์ไลน์แบบนี้ได้นะมันจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้เลยจากหนึ่งสองเก้า Art Museum ที่เดียวเท่านั้นนะในประเทศนี้ไม่มี คุณต๊อกเก็บรักษายังไง
ก็แต่ก่อนก็เหมือนทุกคนก็คือพิงพิงยังไม่มีสล็อตเลยพิง
พิงพิง
แล้วก็เจอปัญหาว่ามุมรูปไปทิ่มกันอะไรเงี้ยนะก็แต่ว่าตอนนี้ก็ทำห้องครับแล้วก็
ครับ
เอ่อคุมอุณหภูมิกับความชื้นให้เขานะแล้วก็ทำที่
อ่านี่สำคัญสำคัญอ๋อ
พิงที่เสียบ
คุมคุมความชื้นด้วยนะ
ใช่ฮะผมก็ต้องไปเททุกวัน
โอ้สุดยอด ครับ
ฮะก็ต้อง
ครับ
<laughs> เขาไม่ได้ต่อท่อฮะก็ต้องต้องดูแลทุกวัน
บ้านเรามีปัญหาอย่างหนึ่งในแกลเลอรี่ทุกที่ครับคือ ยู วี สูงมากครับ ยู วี ที่ส่องมาจากไฟเนี่ยครับ ปกติมาตรฐานสากลเนี่ยมันหนึ่งร้อยห้าสิบลักเอง
อืม
บ้านเราเนี่ยสองร้อยกว่าลักทุกที่เลย
ครับแต่ที่นี่โอเคนะที่นี่
หอศิลป์สม หอศิลป์สมเด็จที่พวกผมเคยอยู่อ่ะญี่ปุ่นเคยมาวัด
เออ
ยู วี อ่ะสองร้อยเกือบสามร้อยลักอะครับ
ฮะ
โอ้มันเราร่ำรวยมากเรื่องนี้เรารวยโคตรๆเลย ยู วี เรานรกแตกเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำลายภาพยิ่งพิพิธภัณฑ์หนึ่งสองเก้าซึ่งติดตั้งงานถาวรนะมันส่องทุกวัน มันทำลายรูปอย่างยิ่งเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องตระหนัก
อืม
เอ่อเข้าใจว่าสองสองท่านนี้คงทราบข่าวแล้วล่ะเมืองไทยเรามีการปลอมรูปแล้วครับ กลัวไหมครับ
ผมผมก่อนนะ
ครับ
คือ จะบอกว่า จริงๆปลอมมานานแล้วนะ
ครับใช่ครับ
เออมันปลอมมานานแล้วแล้วก็ ถามว่ากลัวไหม ผมเกลียดมากกว่าคือผมผมไม่ชอบอะผมรู้สึกว่ามันแย่มาก
ก็ไม่น่าจะมีใครชอบ
เออแล้วก็ยิ่ง ยิ่งพอมาทำสมาคมเนี่ยก็ยิ่ง ยิ่งรู้สึกไม่ดีกับปัญหานี้นะฮะแต่ว่า
ครับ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 
แต่อีกด้านหนึ่ง คือก็ต้องยอมรับว่าการปลอมงานศิลปะเนี่ยมันอยู่คู่กับโลกศิลปะมาทุกที่ทุกประเทศ
ครับ
ประเทศที่เจริญแล้วคือเจริญหมายถึงว่าเขามีวิธีพิสูจน์ งานศิลปะไม่ว่าจะระดับไหนหรือตามเส้นทางงานยังไงอะนะก็ยังไม่รอดก็คือมีก็คือสรุปก็คือเราก็ต้องอยู่กับมัน
ครับครับ เพราะว่าศิลปะมันมีมูลค่า
ใช่ฮะ
การปลอมมันคุ้มอยู่แล้วถ้าสำเร็จมันคุ้ม
ใช่ อันนั้นน่ะใช่
อืม
ฮะเพราะฉะนั้น ทำยังไงที่เราจะต้อง อยู่กับมันแล้วก็จัดการกับมันให้ได้นะฮะมันมันก็มันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะก็ต้องต้องถามว่า
ครับ
ก็ต้องช่วยกันก็ต้องเออ
เอ่อ
ฮะ
เคยมีคนแนะนำให้ผมไปดูแกลเลอรี่สองที่ แล้วก็ถามผมว่าสองที่เนี้ยปลอมไหม ผมไปดูที่แรกอยู่ในศูนย์การค้า ผมรู้เลยปลอม ปลอมแต่แกลเลอรี่มันซื้อมาแล้วอ่ะมันก็ต้องทำให้เป็นงานแท้ มันต้องทำให้เป็นของแท้แน่ๆเพราะมันซื้อมาแล้ว
อืม
แต่เราไปดูด้วยสายตาของเราเนี่ยมันไม่มีพิสูจน์อะไรนะแต่เราดูด้วยความชำนาญของเราเนี่ยปลอม
อ่า
กับอีกที่หนึ่งเขาไปดูอาจารย์ถวัลย์ ผมไปดู ปรากฏว่างานที่เขามาขายอ่ะมันเป็นงานที่อาจารย์ถวัลย์เขียนเวิร์กช็อปที่เพาะช่าง ซึ่งแกเขียนไม่เต็มมือแกเขียนโชว์อ่ะแกไม่ได้เขียนเหมือนที่แกเขียนขายไงแกเขียนแบบโชว์ แล้วมันก็ไม่เต็มมือมันเลยทำให้คลับคล้ายคลับคลาว่าอาจจะเป็นงานปลอมแต่ผมบอกว่าไอเนี่ย อาจารย์ถวัลย์เขียนเพาะช่างเพราะผมไปดูผมจำได้ มันไม่ใช่งานปลอมหรอกแต่แกเขียนไม่เต็มมือเนาะคุณกิ๊กกลัวไหมงานปลอม
อืมก็ ไม่ค่อยกลัวค่ะเพราะมันก็พอ
แต่ที่มาของคุณกิ๊กมันน่าเชื่อถืออยู่แล้วนี่ใช่ไหมล่ะมันก็ไม่น่าจะกลัว
งานปลอม เออค่ะกิ๊กอยากจะฝากอันเนี้ยกิ๊กอยากฝากคุณต๊อบนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยกิ๊กเคยอยู่สมาคมสแตมป์มันก็มี
ครับ
ทุกอย่างอะที่มันมีมูลค่ามันก็จะ
หมายถึงสแตมป์ก็ปลอม
ปลอม ปลอมสแตมป์สแตมป์ก็ปลอมมันมีตัวแก้สแตมป์กิ๊กเคยเป็นนายกนายกสมาคมสแตมป์มันก็มีปลอมในที่สุดเราคิดที่จะทำ
นั่นไง นั่นไง
คณะกรรมการขึ้นมา certify คิดว่าสมาคมอีกหน่อยควรจะทำเอาอาจารย์เอาพี่แก่เอาอาจารย์
หมายถึงว่า เป็นคนการันตีเหรอ
เป็นเป็นออกมาเป็น cer แล้วคิดตังค์ได้เราควรจะมีอันนี้ซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยที่นิวยอร์กทุกที่มีหมดเลยทุก museum มีของไทยเนี่ยแม้แต่ฝรั่งเองมันซื้อมันก็กลัวว่าเอ๊ะเราอยากจะให้ตลาดเปิดเนี่ยเขามาซื้อ คนเราเองก็ไปหลอกฝรั่งก็โดนของปลอมฝรั่งที่เรารู้จักก็โดนเพราะฉะนั้นเขาจะกลัวถ้าไม่มีสถาบันอะไรสักอย่างที่ออกที่ว่ามันน่าออกนะคะน่าน่าเป็นแบบว่าศูนย์ประชุมกันสักเดือนละครั้งเขาจะมีทีมแล้วก็ออกเป็น
ครับ
certificate เซ็นว่าเอาจากหลายๆส่วนที่ตาถึงๆอ่ะไม่ไม่จำเป็นว่ารูปถือว่าอาจารย์ถวัลย์ ที่ดูไม่ขาดก็เป็นพี่แก่กับนู่นนี่แต่ละเซตของของอาจารย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคน certify คนเดียวกัน มานั่งแล้ว certify อันนี้มันจะช่วยตลาดมากเลยอันนี้อยากฝากให้สมาคมทำแล้วได้ตังค์ด้วยคิด
แต่ บ้านเรายังไม่มีหน่วยงานไหนนะ
มันต้องมีเพราะว่าอันนี้ไม่คิดว่ารัฐบาลทำได้เพราะว่า
ในในสายนี้ไม่มี
กระทรวงวัฒนธรรมเองก็ดูไม่เป็นมันต้องนักสะสมมันต้อง
ครับ
ศิลปากรมันต้องอาจารย์มันต้องคนที่เคยพบแบบยิ่งทำเร็วยิ่งดีเพราะว่าอาจารย์ก็จะตาย
อย่าง
เสียไปเรื่อยๆอ่ะแบบว่าคนรู้มันจะค่อยๆหายไป
อย่างผมเนี่ยผม อย่างผมเนี่ยผมก็ดูเป็นเฉพาะบางศิลปินเท่านั้นนะครับผมไม่ไม่ได้เก่งทุกคนนะ
เข้าใจค่ะเหมือนสแตมของเราเหมือนกันในยุคนี้รอหกช่วงนี้คนนี้เก่งเราก็เอาเข้ามามันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนเดียวกัน
ครับ
แล้วเราก็เก็บไม่ใช่ถูกนะคะแต่ว่าทำไม่ทันเลยอ่ะมันก็จะเป็นรายได้ของสมาคมแล้วมันจะสร้างความเชื่อมั่นอันนี้อยากอยากให้มีมากๆเลย
อืม อ้าวฝากคุณต๊อบไว้นะครับ คุณต๊อบบอกเอาละของเข้าแล้วมึงอะไรวะคุยคุยอยู่ของเข้า
ได้เลยดิ ครับ
ครับ
นะยังไงนะ
คิดว่าทำได้ไหมคุณต๊อบ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกับพวกกรรมการด้วยครับว่าคือเราคือจริงๆพอทำสมาคมขึ้นมาเนี่ยมันมี
กรรมการก่อนนะ
โอกาสที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วเรื่องการ ออกใบ cert นี่มันก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนก็ก็คิดอยู่แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ ต้อง
มันก็
ทำด้วยความ
เสี่ยงกับการโดนด่าอย่างยิ่งเลยนะเรื่องพวกนี้ครับมันมีต้องมีคนไม่ชอบใจแน่ๆล่ะในการออกใบ
ใช่ใช่ใช่ฮะก็ต้อง ใช่ ฮะ
cert ขึ้นมาใบหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันมีคนที่เห็นด้วยและมีคนที่ไม่เห็นด้วยแน่ๆเลย แล้วแล้วสมาคมก็จะเปลืองตัวพอสมควร
อืม ใช่
คุณต๊อบซึ่งเป็นนายกสมาคมก็จะเป็นศูนย์รวมแห่งการโดนด่า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คนอื่นเป็นแล้วผมก็เชียร์
แน่ๆเลย
<laughs> แต่ว่า
โอเคครับ คุณกิ๊กจะคุยอาเติมนิดเติมนิด
ถึงที่สุดอยากให้ทำจริงๆเพราะว่า ของสแตมป์เราก็ออกออกปลอมไปเยอะเท่าๆกับจริงมันไม่ไม่ไม่เป็นปัญหาหรอกแรกๆอาจจะมีคนว่าบ้างแต่ในที่สุดแล้วมันเป็นผลดีกับวงการจริงๆต้องทำค่ะ
เป็นผลดีครับเป็นผลดีผลดี โอเคครับเราใช้เวลามาเนิ่นนาน แล้วตอนนี้เวลาในการเสวนาจบลงแล้วนะครับคือถ้าเราจะคุยเนี่ยไปได้เรื่อยๆเลยครับไม่จบง่ายๆหรอกมันจะไม่จบแน่ๆไปได้เรื่อยๆเพราะเรื่องคุยมันมีเยอะมาก ผมถามทิฟฟี่เป็นประโยคสุดท้ายเป็นคำถามที่สำคัญมากนะ และเราจะปิดการเสวนาด้วยคำถามนี้เลย การมีเมียเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อการเป็นศิลปินไหม มึงตอบให้ดีนะเมียมึงอาจจะนั่งดูอยู่ที่บ้าน
ก็ไม่ไม่ได้มีอุปสรรคนะฮะเป็นกำลังใจพี่
มันทำให้การทำงานเราล่าช้ามันทำให้เรางุ่นง่านหงุดหงิดมันทำให้เรารู้สึกไม่เป็นอิสระไหม ตอบดีๆตอบดีๆ
ผมว่าเป็นกำลังใจอะพี่
ไอ้เหี้ย
พี่ไม่อาจจะไม่มีครับ
พี่ พี่น้องพี่พี่มันเป็นคนไม่มีเมีย
แต่แต่แต่พี่อาจจะมีกำลังใจจากน้องๆที่อื่นอีกเยอะแยะไงฮะ
พี่ถาม พี่ถามเนี่ยเพราะพี่ก็อยากรู้เพราะว่าเมียเนี่ยมันดีหรือเปล่าวะ
ผมว่าเอ่อสำสำหรับผมผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคือคือด้วย สิ่งที่ที่เราทำอยู่เป็นสิ่งที่
เมียเกื้อหนุนไหม
เอ่อเข้าใจและสนับสนุนครับ
เข้าใจ ก็ถือว่าได้เมียที่ดีไง
ครับ
นะครับซึ่งเราจบอย่างงดงามมากนะครับด้วยคำตอบของทิฟฟี่ในวันนี้เมียทุกคนในโลกใบนี้จะต้องดีใจกับคำตอบที่ทิฟฟี่ได้พูดเอาไว้นะครับวันนี้เราใช้เวลามาจนจบเลยเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกดีมากนะครับที่ได้พาทั้งสามท่านมาพบกับทุกท่านในวันนี้เข้าใจว่าทุกท่านคงได้มุมมองบางอย่างที่เป็นประโยชน์แน่ๆเลยครับ แล้วก็ยินดีมากผมไม่เคยคุยกับทั้งคุณต๊อบและคุณกิ๊กแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อเป็นการขอบคุณอย่างเป็นทางการผมขอเสียงปรบมือให้แก่ทั้งสามท่านครับ และขออนุญาตจบการเสวนาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปหมู่กันครับได้ครับได้ เดินเดินแอบอย่างนี้ด้วยเหรอ